โอชิบชีสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมบิวสั่งนะครับมันอยู่กับเกม Dead or Alive Last Round เย่ตบมือ วู้ฮู้โอเคนะครับเราก็ยังมาเล่นกันนะครับ Arcade Mode นะครับ ผมรู้สึกว่าผมจะติดใจโคโคโร่นะครับ เป็น normal แล้วกันเนาะ ผมรู้สึกผมจะติดใจโคโคโร่นะครับ โคโคโร่เลยเลยอ่ะ ติดใจนะครับชุดไหนดีเนาะ คือก็ปลดล็อกชุดมาเยอะแล้วอ่ะ เนี่ยครับชุดมาเยอะแล้วเนาะชุดไหนชุดนี้แล้วกัน ดูแล้วเผินๆก็น่ารักดีนะโคโร่เนี่ย โอเคนะครับเออ Dead or Alive Last Round นะครับอันนี้นะ เราจะมาเล่น Arcade Mode ของโคโคโร่กันนะครับดูดิว่าโคโคโร่จะผ่านได้ถึงสักกี่น้ำนะครับ ในแบบ normal นะครับอ่านะ ซึ่งผมมาเล่นนานรู้สึกว่าผมจะลืม combo โคโคโร่ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผมจำได้ครับอืมใช้ความจำนะครับอ่านะ เรามาโหลดหน่อย โหลดนานหน่อย ไอ้สามอย่างเงี้ยนะครับโหลดนานมาก โอ้เจอกับไมค์ครับ มา เอาตกตามครับอือหืออืม อุสอุส อุตกก็ตามสิครับ ตายอ่ะ
もう無理したら飽きませんよ。
อืมชนะแล้วครับโคโคโรจังเนี่ย ไปต่อเลยครับเจอตัวอะไรอืม
覚悟はできて。
โอ
よろしくお願いします。
้ เฮเดจ้า โอ้ โอ้อุ้ยเฮนะ เฮ้ย โอ้เฮน่าเล่นอย่างนี้เหรอ เตะไม่โดน มา จะดูถูกโคโกโร่นะครับ
花は桜木、人は武士。
อย่าดูถูกโคโกโร่นะครับ อืมโคโกโร่นะครับ อย่าดูถูกความน่ารักนะครับโอ้โห
よろしくお願いします。
อัลฟาหนึ่งห้าสองอ่ะไม่ใช่โอเพชรเพชรสี่เลยเนี่ยอะอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ทางมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น โอ้ใจเย็น โอ้ใจเย็นใจเย็น อ๋อ
ま、こんなもんかな。
จ้า บอกแล้วครับโคโกโร่เจ๋งนะครับเจ๋งอยู่แล้วนะโคโกโร่จังนะเออละ โอ้โห
落ち着いていきましょう。
หวัดดีจ้าในในเรื่องก็เจอกันไม่ใช่เหรอ ไม่เจอคนละคนกันนี่หว่าดิฟมีเอง โอ้โหโอ้โหเอาซักโคโกโร่หล่น โอ้ยโอ้ย โอ้โห เอาซักโคโกโร่จอดเลย โอ้โห ฮะอุ้ยจิอึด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  อะไรไม่ได้แอมโคโคโร่หรอกหน้า
もう無理したら開きまへんよ。
อืมจ้าน่ารักนะจ๊ะไม่ได้แอมหรอกนะจ๊ะ เข้าใจไว้ด้วยนะจ๊ะ
落ち着いていきましょう。
อืม โอ้โหบาสทีบเลยเหรอ อืมนี่ คึกอืมเอาไป เฮ้ยอุ้ย อืมยังไง
無理したら開きまへんよ。
โอ้โหสู้โคโคโร่ไม่ได้สักคนหนึ่ง โอ้โห
落ち着いていきましょう。
ไอยานี่ สวัสดีไอยานิไอยานิ โอ้โห โอ้โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอยานี้ ฮ่า สู้ยากเหมือนกันนะไอยานี้โอ้ย โอ้ยโอ้โหไอยานี้ ไม่โดนอีกนี่นี่นี่ เอา โอ้โหหมุนโอ้โห โคโคโร่บอกโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอยานี่ใจเย็นไอยานี่ อ๋อ โอ้ยไอ้นี่ โอ้โหโทษโชคดีตวัดทันไม่งั้นนี่ไอ้นี่ไปแล้วโอ้โหว้าว ทิชชู่แป๊บ <laughs> โทษที
落ち着いていきましょう。
มาสิ เบแมน เบแมนต้องจับจังหวะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงเบแมนอย่า ว่าเบแมน อ่าเบแมนเกือบไป เบแมนมันต้องเล่นล่าง โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ โคโรเจ็บนะ อืม โคโรเจ็บนะจ๊ะ
こんなもんかな。
อืมชนะแล้วโคโรจัง เย้ดีใจด้วยครับ ตัวต่อไปใครเอ่ยคู่ต่อสู้คนต่อไป ออล
落ち着いていきましょう。
ริว นินจาอ่าโอ้ย โอ้ย อะไร โอ้ย โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนครับนี่นี่นี่ power bone ไม่โดน อืมไงครับโดน power bone เข้าไป กากเลย เออ โอ้โห มานี่ไม่ล้มก่อน ว้า โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยใจเย็น นึกว่าจะเล่นเมื่อกี้นี้โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันโหดขึ้นนะครับ โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโคโรลุก โคโรโคโรอย่าแพ้เขา โคโรโอ้โห จะบอกกี่กี่ที่กี่หนแล้ว อยากให้โคโคโรโกรธไงล่ะครับ โคโคโรโกรธแล้วเป็นเรื่องนะครับ ได้ครับอยากให้โคโรโกรธ โคโคโรจะ เอาให้ตายคามือไปเลย เอานมตบ <laughs> นมตบให้ตายเลย <laughs> พูด <laughs> นมตบให้ตายพูดได้ไงเลยครู ฮะ อย่าโดนโคโคโรตบตายใช่ไหมได้เลย โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โหดอย่าโหด โอ้โหมันโหดตอนท้ายว่ะเฮ้ย อืมไม่เล่นอะไร กันกันทำไมฮะ คิดว่ากัน กันได้เหรอ ฮะกันทำไม โอ้โห ท่าแรงจังท่าแรงจุง โอ้เฮ้ยเฮ้ยท่าแรงไปแล้ว โอ้โอ้โหท่าแรงมากอ่ะ เฮ้ยอะไรครับ เอาละครับ สงสัยจะอยากตายคามือโคโกโร่ได้ครับเดี๋ยวโคโกโร่จัดให้ครับ นะครับเดี๋ยวโคโกโร่จัดให้เลยถ้าอยากตายแล้วก็ โคโกโร่จัดให้ครับ โอ้โหถ้าอยากตายคามือโคโกโร่เดี๋ยวโคโกโร่จัดให้ อยากตายคามือโคโกโร่จัดให้ ท้าโคโกโร่เป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะ เธอเฮ้ย อย่าบอกนะว่าอย่าอย่าให้โคโกโร่โกรธ รีวิว costume โคโรปลดล็อกเพลง โอเคครับก็หวังว่าคงจะสนุกนะครับนะวันนี้ผมก็ ยังไม่ไปดีกว่า ออกไปดูชุดดีกว่าว่ามีชุดอะไรมั่งนะครับ ออกไปดูหุ่นโคโคโร่กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะช้าอย่างเงี้ยแหละครับ โอเค แอล หนึ่งคืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้ แอล หนึ่งคืออะไร สี่เหลี่ยมคืออะไรอ๋อ โชว์นี่เหรอ โอเคเราเข้า Versus Mode นะครับ เล่นอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> โคโกโร่ครับดูซิมีชุดอะไรมั่ง นี่ปลดล็อกชุดนี้มาแล้วครับ ชุดนี้ชุดนี้ ชุดบันนี่โอ้ว้าวชุดบันนี่ นี่เราปลดล็อกชุดนี้มานะนี่ ชุดนี้ครับ อืมไม่เอานะครับชุดนี้นะก็ใช้ชุดนี้ไปได้แล้วครับนี่ครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับอ่าเราเอาชุดนี้ดีกว่านะ เจอกับใครก็ช่างมันเถอะครับ เราสู้ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับโคโกโร่จัง อยากเห็นหุ่นโคโกโร่นะเอาด่านนี้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวเลย แซกไอแลนด์ครับอืมได้เห็นหุ่นโคโกโร่แน่นอนนะครับ ดูว่าหุ่นโคโกโร่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวในเรื่องผมขึ้นมาเคลียร์ที่หลังนะครับ นี่ขอหาความสุขก่อนนะครับ นะ โอ้โหเจอไอ้แก่ว่ะครับ สู้ได้เปล่าไม่รู้ โอ้ยโอ้โหโอ้โหเอาโอ้โหเฮ้ยอะไรจ๊ะ โอ้โหโอ้โหกลิ้งกลิ้งเลยโคโกโร่โคโรโคโกโร่ใจเย็น ใจเย็น อืม บอกแล้ว จุ๊บ โอ้ย ใจเย็น อย่า อย่าสิครับ อย่า เฮ้ย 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 ชี้ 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 ไม่ไอ้กุ้ง
ま、こんなもんかな。
อ่า เอาอีกตาหนึ่งนะครับ อาจจะยังไม่เห็นชัดเจน เอาไม่เห็นชัดเจนไงดีกว่า เดี๋ยวตาหน้าน่าจะเห็นชัดเจน
よろしくお願いします。
โยโรกุเนกิมัสสิ แปลว่า ยินดีที่ได้พบ ฮิซิซิจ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 ิ เอา เอา อือ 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 ไอ โอ โอ ฟ ฮึ ซึ
花は人は武士。
เห็นไหมครับ ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ คือยังไม่เปียกพอ เอาให้เปียกมากกว่านี้นะครับ อืม อะไรจะ จะเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่สะใจครับ โอ้โห เจออี
落ち着いていきましょう。
โอ้โห เฮ้ย หวัดดี อารักกิ ได้ข่าวว่าแพ้โคโรในในเรื่อง ไม่ใช่เหรออ๋อโอ้ อือ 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 ไป อืม ไป เยอะ เยอะ อือ จี โน พูด อือ ต่อย ต่อยให้ล้มสิครับ แน่จริงอ่ะ เอาดิ เอาดิ ต่อยให้ล้มดิ ฮะ เอาดิ โอ้โห โอเค ล้ม ล้ม โอ้ย โอเคครับก็มาดูหุ่นโคโกโร่กัน นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ เอ่อชุดชั้นในตัวเก่งของโคโกโร่นะครับไม่ใช่ชุดชั้นในตัวนี้เป็นชุดว่ายน้ำเดี๋ยวเออใช่ครับชุดว่ายน้ำตัวเก่งของโคโกโร่นะครับสีออกแบบลายทางอย่างนี้นะครับ ก็โอ้โห ทำได้ดีมากนะทำไมรู้สึกภาพมันมืด <laughs> หุ่นดีมากครับดูหุ่นโคโกโร่หุ่นดีมากนะครับนะโอ้โหดีจริงๆนะครับ โคโกโร่จัง น่ารักครับ โอเคครับก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาเท่านี้ก่อนนะครับนะ แล้วพบผมใหม่นะครับกับบิวซังในเกม Dead or Alive Last Round นะวันนี้ต้องฝากแบบภาพ การชนะน่ารักของโคโกโร่นะครับวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าดา และพบกันใหม่นะครับ